เด็จ วัดระฆังองค์สางเผือกคุณผู้ชมนี่ องค์ที่สองคุณผู้ชมอันนี้มีหน้ามีตาครับ ฐานแซมคุณผู้ชมเป็นพระประธานคุณผู้ชมนี่ เข่าซ้ายจะสูงกว่าเข่าขวาจะมีเนื้อเกินทุกองค์คุณผู้ชมเข่าซ้าย จะมีพาดอะไร สังกติเดียอะไรไม่ครับ เส้นอะไร จะมีเนื้อเกิน ทุกองค์คุณผู้ชม นี่ว่าเสียงแสนคุณผู้ชมนี่ ปูนเปียกหอยคุณผู้ชมข้าวเหนียว นี่เสียงแสนหน้าตาคุณผู้ชมหน้าโบราณ พระโบราณคุณผู้ชมนี่หน้าตานะ เห็นไหมท่านผู้ชมองค์นี้มีหน้ามีตา เสียงแสนท่านผู้ชมนี่ คนโบราณสร้าง หน้าโบราณท่านผู้ชมมีหน้ามีตาองค์นี้ ท่านผู้ชม สวยที่สุดในโลก นี่สาย Jamlong Long ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่งน้ำมันตั้งอิ๋วผู้ชม หลัง ท่านผู้ชม ปูไต่นอนด้น ธรรมชาติ ถ่ายท่านผู้ชมสม สวยที่สุดในโลกผู้ชมทรงสุโขทัย มีหน้ามีตาสมนี่เนี่ยหน้าโบราณ ท่านผู้ชมนี่สวยที่สุดพระที่ มัน นี่หน้าโบราณท่านผู้ชมนี่ สวยที่สุดในโลก สาย Jamlong Long ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่งเนื้อสางเผือกผู้ชม เข่าซ้ายจะสูงกว่าเข่าขวานี่เนื้อเกินท่านผู้ชมตรงเข่าซ้าย สวยที่สุดในโลกผู้ชม ขอกิ่งไหมท่านผู้ชมสมไหม เนื้อแข็งแกร่งท่านผู้ชม ได้อายุ สวยที่สุดในโลก สาย Jamlong Long จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ